อย่าทำสามสิ่งนี้บนออนไลน์ ถ้าไม่อยากทิ้งเงิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆครูนอร่ามาแล้วอ่ามามา <laughs> สามทุ่มครึ่งนะคะ ก็มาพบกันนะคะ สวัสดีนะคะ ช่องทาง TikTok คุณ user user อะไรเอ่ย user อะไรถ้าคุณนอร่าเรียกผิดขอโทษด้วยนะคะอ่ะมาสวัสดีค่ะทุกคนนะคะอ๋อมา TikTok มากันแล้วมากันแล้ว <laughs> ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะ สวัสดีนะคะ วันนี้ครูนอร่าก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะจ๊ะ มาดูซิเช็คภาพเช็คเสียงในทาง TikTok เสียงครูนอร่าชัดไหมคะ สวัสดีค่ะคุณคิมุกซีซีอ่าสวัสดีค่ะทาง Facebook ว้าวมา อ่า <laughs> ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวครูนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณ Conservation เออ Conservation เจ็ดนะคะ ถ้าครูนอร่าเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะเขียนชื่อเล่นมาบอกครูนอร่าหน่อยนะทาง TikTok นะคะ ทาง Facebook เหมือนกันนะคะะใครเข้ามาแล้วทักทายครูนอร่านิดนึงนะคะ แล้วก็เช็คภาพเช็คเสียงให้ครูด้วยนะคะ <laughs> วันนี้นะครูนอร่ามีฉากหลังนะคะ สวัสดีค่ะ คุณดำมาแล้วเย้ <laughs> ดีใจหนักมากนะคะ <laughs> อ่าอ่ามามาเดี๋ยวครูขอแชร์ก่อนนะคะ เป็นไงบ้างอ่าวันนี้นะครูนอร่านะได้ข้อมูลเจ๋งๆมานะคะ ก็เลยอ่ะจะเอามาสอนเพื่อนๆนะคะ มา รอไหมให้ครูรอไหมคะ <laughs> ครูนอร่าเดี๋ยวว่าชอบสอนเร็วๆอ่ะอืมแต่ก็แบบว่าเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆเข้ามาทีหลังแล้วไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ่ะอยากให้ครูสอนเลยไหมอยากให้ครูสอนเลยไหมพิมพ์อยากอยากให้สอนเลยพิมพ์หนึ่งมาให้ครูหน่อยนะคะอ่ะมาตอนนี้ฟังเพลงก่อน <laughs> นี่ฉากหลังเราสีเทานะคะสวัสดีนะคะทาง TikTok โอ้หลายคนเลยมาโอเค โอเคมาอ่ะครูสอนเลยนะคะทานข้าวแล้วค่ะคุณดำอ่ะวันนี้ครูนอร่าตอบเลย <laughs> ตอบคุณดำเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะมา อ่ะครูสอนเลยละกันเนาะ ไม่ฟังเพลงแล้วนะไปเลยนะ อ่ะอ่ะมา สอนเลยค่ะ ตอนนี้ใครๆก็รู้ต้องทำออนไลน์ใช่ไหมและใครๆก็ทำออนไลน์กันเยอะมากใช่ไหมอ่ะโดยเฉพาะเปิดเพจกันใช่ไหมคะ ทีนี้ครูล่าอ้าวมาเข้าเข้ามากันเยอะแล้วนะครูล่าเริ่มสอนเลยนะ ครูล่าจะบอกว่า เอ่อมันเป็นความผิดพลาดนะคะของหลายๆคนของเพื่อนหลายๆคนนะที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ฉันทำแบบนี้ลงไปอ่ะฉันกำลังพลาด นะคะพลาดนะคะรายได้อีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะซึ่งครูนอร่าจะมาบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งแรกคือสวัสดีค่ะพี่อ้อยว้าวพี่อ้อยหมดแล้วเน่ <laughs> สวัสดีค่ะโอเคมาดึกเลย <laughs> อาสามทุ่มครึ่งนะคะอ่ะ <laughs> อันนี้ดูสิ คุณไม่ได้ว่า
ใครๆก็ทำออนไลน์กันเยอะมากใช่ไหมอ่ะโดยเฉพาะเปิดเพจกันใช่ไหมคะ
จะพยายาม ดูเฮ้ยเสียงชัดไหมอ่ะ เสียงมันเหมือนไม่เข้าไมค์เลยปะ เดี๋ยวครูลืมติดไมค์นะคะ <laughs> อ่ะ โอเคอ่ะครูลืมติดไมค์ค่ะโอเคนะครูมาแหละ ไปเริ่มกันเลยนะคะสิ่งแรกนะคะที่ คนส่วนใหญ่นะคะพลาดกันไปนะแล้ว กำลัง ไม่รู้ตัวว่า <laughs> กำลังทิ้งเงินไปนะคะ อ่ามา แล้วครูขอเขียนกระดานดำก่อนนะคะ สิ่งแรกนั่นก็คือ โอเคเสียงชัดนะคะโอเคค่ะเสียงชัดครับคุณดำโอเคสิ่งแรกเลยนะนั่นก็คือนี่ค่ะขายอย่างเดียวอืมเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยการขายอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เราทิ้งเงิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเหรอนะอ่ะ การขายอย่างเดียวอ่ะครูเราจะบอกว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าสถิติอ่ะสถิตินะ คนที่เขาจะจับจ่ายใช้สอยทางออนไลน์เนี่ย จะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เขาพร้อมจะจ่ายตังค์เลยเมื่อเวลาแบบเจอโพสต์ที่มาโพสต์ขายนะ ดังนั้นมันจะเหลืออีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เป็นกลุ่มที่เขายังไม่ได้อยากจะซื้อตอนนี้เขายังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องรีบด่วนตอนนี้นะคะแล้วนี่แหละค่ะถ้าหากเพื่อนๆนะคะโพสต์ขายอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆกำลังไปเจาะกลุ่มลูกค้า เพียง สามเปอร์เซ็นต์ บนออนไลน์เท่านั้นนะคะดังนั้นเพื่อนๆจะพลาดนะคะอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมาดูก่อนว่าเฮ้ยอ่ะอย่างโดยเฉพาะเลยนะโดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์นะคะหรือว่าธุรกิจอะไรต่างๆที่มันจะต้องใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ความมีเครดิตแบบเนี้ย นะคะ โอเคคุณอะไรเอ่ยคุณธนะ คุณธนพรนะคะคุณธนพรสวัสดีนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยคุณนราจะได้เรียกชื่อเล่นถูกนะคะอ่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไปโพสต์เพื่อขายอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นโพสต์ในเฟซส่วนตัวเนาะหรือว่าโพสต์ในเพจแล้วคือหนักๆเลยคือโพสต์ในเพจเนี่ยแล้วเป็นโพสต์แบบโพสต์ขายอย่างเดียวเพื่อนๆกำลังไปเล่นกลุ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันน้อยมากนะคะแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนๆได้ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นมานะ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนๆจะต้องไปแย่งกับคนอื่นอีกมากมายนะคะอีกจำนวนมากมายมหาศาลนะคะเพื่อที่จะให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ นะคะดังนั้นถ้าเพื่อนๆโฟกัสโดยการโพสต์ขายอย่างเดียวเพื่อนๆมาเล่นในกลุ่ม สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆจะได้น้อยมากเพราะว่าอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เขาแบบว่าขอดูข้อมูลก่อนนะคะขอศึกษาก่อนนะขอดูความรู้ก่อนขอดูก่อนว่าคนที่ขายคนนี้เป็นใคร ขอดูก่อนว่าบริษัทนี้โอเคไหมขอไปดูตรงนู้นตรงนี้อ่ะเยอะแยะมากมายนะดังนั้นสิ่งที่มันจะทำให้นะคะเพื่อนๆสามารถได้กลุ่ม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะนั่นก็คือ เพื่อนๆจะต้องให้คุณค่า แก่ผู้คนนั่นเองค่ะนะให้คุณค่ายังไงนั่นคือการแก้ปัญหานะคะคุณวราบอกว่าให้เราแบบให้คุณค่าคุณค่าคือการทำคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ไม่ใช่โฆษณา นะคะอันนี้นะอย่าเข้าใจผิดประเด็นกันนะบางคนส่วนใหญ่เลยเข้าใจว่าไอการทำคอนเทนต์ของฉันมันคือการโฆษณา ใช่ครับใช่อ่ะคุณดำบอกใช่ครับใช่อ่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะคอนเทนต์คือการให้คุณค่าแก่ผู้คนนะคะไม่ใช่คำโฆษณา ครูนอร่ายกตัวอย่างนะการที่เพื่อนๆทำโฆษณานะบางทีส่วนใหญ่แหละจะทำว่า ทำแบบนี้ออกมาโดยการตั้งหัวข้อออกมาซึ่งหัวข้อที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่มันคือการโฆษณา มันไม่ใช่คอนเทนต์อ่ะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างคำยังไงที่เป็นคำโฆษณา คำโฆษณาคือแบบประกันแบบนี้ดีอย่างไร โฆษณา มันเป็นคำโฆษณาไอ้คำที่แบบว่ามันดีอย่างไรมันช่วยอะไรเหตุผลเหตุผลที่เราจะต้องมีประกันเหตุผลที่คุณจะต้องเลือกตัวนี้ เพื่อนๆลองกลับไปดูว่าไอ้เวลาเราดูโฆษณา ทีวีอ่ะ เขาจะใช้คำประมาณไหนนะแล้วเพื่อนๆใช้คำแบบนั้นนั่นคือการโฆษณาไม่ใช่คอนเทนต์นะคะคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์คือการออกมาแก้ปัญหาให้ผู้คนนะสังเกตง่ายๆในเพจครูนอร่านะคะจะมีนะมันคือคอนเทนต์เลยนะคะทุกอย่างนะหัวข้อนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างของวันนี้เนาะอืมอย่าทำสามสิ่งนี้บนออนไลน์นะถ้าไม่อยากทิ้งเงิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปโดยไม่รู้ตัว เฮ้ยมันคือการยกปัญหาขึ้นมาแล้วปัญหานี้คือ มันคืออะไร มันทำให้คนเขาอยากดูแล้วครูนอร่าก็ออกมาให้เนื้อหาออกมาให้ว่า ไอ้สามสิ่งน่ะมันคืออะไรครูนอร่าไม่ได้ขายเลยเห็นไหมครูนอร่าไม่ได้ขายแล้วก็เทคนิค เทคนิคนะในการสร้างคอนเทนต์ต่างๆครูนอร่าก็แบบไปร่ำเรียนมานะคะก็มีทั้งหลายอาจารย์เนาะอาจารย์หลักๆก็เป็นอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเลยนะอาจารย์บัณฑิตครูนอร่าก็ลงคอร์สเยอะมากนะคะซึ่งครูนอร่าก็เอามาทำมันเลยทำให้ครูนอร่ามีเพจที่แตกต่าง จากคนอื่นทั่วๆไปนะคะ เลยทำให้ครูนอร่ามีความแตกต่างดังนั้นครูนอร่าไม่อยากเป็นคนเดียวที่แตกต่างนะครูนอร่าก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนอ่ะมีความแตกต่างนะอย่างไลฟ์ครั้งที่แล้วครูนอร่าก็บอกแล้วว่าเอ้ยการที่เราจะทำความแตกต่างมันไม่ได้เรื่องยากเลยนะคะใครอยากรู้นะคะย้อนไปดูไลฟ์ครั้งที่แล้วนะวันนี้จะไม่พูดถึงนะนะคะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะเลยเถิดไว้นะคะอ่ะดังนั้นอ่ะครูนอร่าสรุปนะข้อแรกนะคะเพื่อนๆอย่าขายอย่างเดียวนะคะอย่าขายนะทำคอนเทนต์ที่มันให้ประโยชน์ให้คุณค่าที่มันแก้ปัญหาให้กับกลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆนะคะปัญหามีเยอะมากนะคะแต่ปัญหาที่คุณนอร่าจะบอกเนี่ยมันไม่ใช่ข้อโต้แย้งของลูกค้านะคะ ปัญหาคืออะไรนะลองไล่ดูของครูนอร่าได้นั่นคือคำปัญหาที่ครูนอร่า list มาแล้วแล้วครูนอร่าก็ทำเป็นคลิปทำเป็นไลฟ์ออกมานะคะไปย้อนดูได้แล้วใครอยากทำหัวข้อแบบของครูนอร่าทำเลยนะคะครูนอร่าให้เลยไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเอาไปทำให้เป็นเวอร์ชั่นของเพื่อนๆได้เลยนะยินดีมากๆนะคะอืมยินดีมากๆขอเครดิตนิดนึงว่าขอบคุณครูนอร่าแค่นี้พอแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ <laughs> โอเคนะข้อแรกนะคะนั่นคืออย่าขายอย่างเดียวอ่ะครูนอร่ายกตัวอย่างอีกนะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะยกตัวอย่างใครรู้จักหมอทีมบ้างใครรู้จักหมอทีมไหมคะหมอทีมอ่ะหมอทีม อ่ะนั่งเฉยๆก็ผอมได้นะคะหมอทีมขายอะไรมั่ง ขายอ่ะเป็นพวก อ่ะ cleansing เนาะล้างหน้าใช่ไหมขายคอร์สลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมขายหนังสือด้วยหมอทีมมาให้คุณค่าก่อนหมอทีมไม่ได้ขาย อย่างเดียวนะคะดังนั้นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆได้กลุ่ม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเพื่อนต้องให้คุณค่าแก่ผู้คนนะให้คุณค่าที่มันแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้นะคะผ่านคลิปผ่านไลฟ์นั่นเองอ่ะอันนี้คือข้อแรกนะคะผ่านไปอ่ะข้อแรก get ไม่ get คะ get พิมพ์ get ให้ครูนอร่าหน่อยค่ะอ่ะมาเร็ว <laughs> get พิมพ์ get ที่ครูหน่อยนะคะ ข้อแรกนะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าไปเจาะกลุ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะเราไม่ใช่คนเดียวที่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปแย่งกับคนอื่นเขาอีกนะคะอ่ะ มาทำอะไรที่มันให้คุณค่าให้คุณค่าอ๋อเดี๋ยวนะจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าการให้คุณค่าเนี่ย มันจะทำให้อันนี้อันนี้คือเด็ดมากเลยนะครูนอร่าเกือบเกือบลืมบอกไปนะ การให้คุณค่าเนี่ยมันจะทำให้ คนที่เขา อย่างที่คุณนอร่าบอกคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาจะไปดูข้อมูลก่อนว่าถ้าฉันซื้ออันนี้กับคนนี้มันดียังไงมันจะแตกต่างกับคนอื่นยังไง คนนี้ก็ขายแบบนี้เหมือนกันคนนั้นก็ขายของบริษัทนี้เหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะแต่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนำคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์ที่มันแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้ คนที่เขาดูเขาก็จะรู้ว่าเพื่อนๆมีความเชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นนะคะมีความเชี่ยวชาญมีความน่าเชื่อถือนะคะอ่าผมให้ผ่านครับข้อหนึ่งโอเคขอบคุณค่ะคุณดาวอ่ะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาให้คุณค่าใช่ไหม คนเขาก็จะ รู้ว่าเพื่อนๆอ่ะมีความเชี่ยวชาญมีเครดิตทางด้านนี้มีความรู้ชัดเจนในด้านนี้เพราะถ้าไม่มีความรู้ชัดเจนจริงๆ ออกมาพูดไม่ได้ จริงหรือจริงอ้าวพิมพ์บอกครูนอร่าหน่อย จริงหรือจริงถ้าไม่มีความรู้คุณจะไม่สามารถถ่ายทอดออกผ่านคลิปหรือไลฟ์ได้จริงหรือจริงอ่ะ <laughs> เล่นมุกนี้ตลอดเลยอ่ะอ่ะใช่ไหมเออดังนั้นค่ะพอเราออกมาเป็นผู้ให้ความรู้แล้วเวลาคนที่เขาเจอเนาะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าวันหนึ่งฉันอยากทำประกันฉันก็จะนึกถึงคนคนนี้อ่ะ ใช่ไหม วันหนึ่งที่ฉันอยากจะทำประกันโรคร้ายหรือวันที่ฉันพร้อมฉันว่าฉันจะเลือกซื้อประกันกับคนคนนี้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเพื่อนๆจะต้องทำคอนเทนต์ ออกมานั่นเองอ่ะจริงครับคุณดำขอบคุณมากค่ะ <laughs> อ่ะอันนี้คือเหตุผลเนาะที่ว่าทำไมเราต้องทำคอนเทนต์นะอืม เพื่อให้คนที่เขาเวลาที่เขาอยากจะซื้อจริงๆเขาได้นึกออกว่าเขาจะต้องมาซื้อกับเพื่อนๆนะอย่างคุณวราออกมาทำมาทำคอนเทนต์มาให้ความรู้เนี่ยเวลาคนที่เขามาดูคุณวราเนาะ เขาก็จะรู้ว่าอ๋อครูนอร่าเนี่ยมีความรู้ทางด้านประกันนะแม้กระทั่งเพื่อนๆนะคะหรือว่าคนรู้จักรอบตัวครูนอร่าพอนึกถึงประกันคือต้องนึกถึงครูนอร่านะคะจริงอ่ะค่ะ <laughs> พี่อ้อยน่ารักมากค่ะจริงนะคะอ่าใช่ไหม ดังนั้นค่ะทำให้คนเขา จำได้ ดังนั้นเราต้องทำคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ออกมานะต่อไปข้อที่สองนะคะข้อที่สองนะที่อย่าทำนะคะนั่นก็คือ ขอครูเขียนก่อนนะคะ อันนี้คืออัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะ สิ่งนั้นก็คือนี่ค่ะ ยิง ad อย่างเดียวนะคะครูน่าจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆเรียนยิง ad เมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วเพื่อนๆไปทำ work นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคิดจะรุ่งทางสายยิง ad พลาดแล้วนะคะ นะคะพลาดแล้วนะคะอ่ะใครติดตาม ผมเช่น อ๋อผมเช่นอะไรนะผมซนนะครับครูสอนเก่งกว่าผมอีกครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะยิง ad อย่างเดียวนะคะกะว่าฉันจะทำเพจนะเปิดเพจขายของนะ ยิง ad ไปเรียนยิง ad ให้มันโดนกลุ่มเป้าหมายนะยังไงก็ขายได้ ครูนาร่าจะบอกว่าพลาดแล้วนะตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนหวังจะยิง ad ล่าสุดนะ พี่มาร์คใช่ไหมคะกับ Apple นะคะได้มีการทะเลาะกันนะคะนิดหน่อยเนาะเพราะว่า Apple เขาก็ค่อนข้างรักษาความเป็นส่วนตัวใช่ไหมดังนั้นค่ะจะบอกว่า ต่อไปนะคะการยิง ad จะไม่แม่นแล้วนะคะแล้วค่า ad นะถ้าเมื่อก่อนเพื่อนๆอาจจะทำได้นะคะโดยใช้เงินประมาณหนึ่ง อีกไม่นานนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินเยอะมากขึ้น ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ แล้วบางทีเรายิงไปเราอาจจะไม่ได้โดนไม่ได้แม่นอย่างที่เคยเป็นมาแล้วนะดังนั้นความรู้ทางด้านออนไลน์เพื่อนๆจะต้องคอยอัปเดตอยู่ตลอดเลยนะถ้าเพื่อนๆเรียนในสิ่งที่เฮ้ยเขาทำกันเมื่อแบบ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะทำกันแบบรุ่งมากเลยนะไปเรียนในอันเดิมมาใช้ปัจจุบันมันไม่ได้แล้วนะอืมดังนั้นค่ะเหมือนกันค่ะวิธีแก้ไข วิธีแก้ไขเหมือนข้อหนึ่งเลยเพื่อนต้องทำคอนเทนต์ นะคะเออต้องทำคอนเทนต์ get ไหมคะ นะไม่ไหวใช่ไหมคะถ้าเราต้องจ่ายตังค่า ad เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วไม่รู้ว่าไอ้ค่า ad ที่เราจ่ายไปอ่ะมันแม่นไม่แม่นเนาะเพราะว่า เพราะว่าเขามีปัญหากันอยู่เนาะ Apple นะคะกับ Facebook นะปัญหากันอยู่นะ อาจารย์บัณฑิตก็ยังออกมาเล่าให้ฟังเลยนะคะครูนอร่าแบบแนะนำนะถ้าเพื่อนๆแบบไม่อยากแบบตกเทรนนะไม่อยากพลาด แบบเนื้อหาที่มันอัปเดตนะไปติดตามอาจารย์บัณฑิตได้เลยนะคะอืม ส่วนครูนอร่าก็จะเอาความรู้เนี่ยมาใครไม่ได้ดูอ่ะครูนอร่าก็เอามาถ่ายทอดให้ฟังแต่ครูนอร่าก็จะรวบรวมความรู้หลายๆ หลายๆแห่งนะคะเอามาอยู่ในหัวข้อที่ครูนอร่าต้องการจะถ่ายทอดให้เพื่อนฟังนะคะอืมไม่ใช่ข้อมูลแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ <laughs> อ่ะโอเคไหมดังนั้นอย่าหวังพึ่งการยิง ad นะคะแล้วครูนอร่าจะบอกว่าถ้าเพื่อนยิง ad ไปนะแล้วไปเจอคนที่เขาแบบ เขาไม่ได้อยากต้องการเขาไม่ได้ต้องการนะคะแล้วพอ ยิ่งเข้าไปดูในเพจของเพื่อนแล้วมันไม่มีอะไร เขาบล็อกนะนั่นเป็นการประกาศตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีความห่วย เธอเข้ามาดูฉันเขาก็บล็อกเพื่อนๆเขาก็ไม่อยากเห็นโฆษณาของเพื่อนอีกแล้วนะคะดังนั้นอย่าให้เขารู้ว่าเราอ่ะ อย่าให้ทำทำให้แบบมันแบงก์อ่ะทำให้แบบมัน เอาตัวไปให้เขาดูนะเอาหน้าเอาเพจนาวเราไปให้เขาดูแต่ข้างในร้านเรามันไม่มีอะไรที่ให้คุณค่าแก่เขาเลยนะคะเขาก็จะบล็อกค่ะ บล็อกเพื่อนๆไปเลยแล้วเพื่อนๆก็จะไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกนะคะดังนั้นนะอย่าทำ ad สุ่มสี่สุ่มห้านะคะถ้าอยากทำนะคะอยากยิง ad นะคะไปทำคอนเทนต์ให้มันดีก่อนนะไปทำคลิปทำไลฟ์ตัวเองให้มันดีก่อนนะทำดีแล้วนะคะ อันไหนดีอันไหนเจ๋งค่อยใส่ตังขยายผล อย่าเอาอะไรที่มันแบบยังไม่มีผลอะไรเลยแล้วมันยังไม่น่าดูยังคอนเทนต์ยังไม่ดีคนเขายังไม่รู้สึกว่ามันแบบใช่แล้วเพื่อนๆเอาตังไปใส่ไปโชว์ความห่วยให้คนอื่นเขาดูอ่ะไม่ได้นะคะป้องกันการบล็อกของเพื่อนๆนะในอนาคตใครจะไปรู้อนาคตเพื่อนๆอาจจะทำคอนเทนต์ดีแล้วเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบดูแลลูกค้าดีก็ได้แต่เพื่อนๆดันไป รีบใจร้อนใจร้อนนะเอาไปยิง ad อยากจ่ายตังค์อยากได้เร็วนะครูนอร่าบอกแล้วว่าการทำออนไลน์นะคะเราต้อง ใจเย็นๆนะทุกอย่างใช้เวลาแต่ทำไปเถอะทุกอย่างมันจะเห็นผลนะคะอืมดังนั้นอย่าข้อสองนะคะก็คืออย่ายิง ad อย่างเดียวนะคะไปทำคอนเทนต์ก่อนนะคะอ่า get ไม่ get คะ <laughs> ข้อสองนะคะข้อสอง get ไม่ get คะอ่ะใคร get พิมพ์ get ให้ครูหน่อยนะคะอ่ะครูล่าจะไปข้อสามแล้วนะคะโอเคครับครูอ่าคุณดำน่ารักมากเลยค่ะคอยตอบครูตลอดเลยน่ารักสุดเลย <laughs> อ่ะต่อไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะของครูมันเด้งออกยังอยู่กันใช่ไหมยังอยู่กันใช่ไหมโอเค ข้อที่สามนะคะข้อสุดท้าย คืออันนี้เลย อันนี้คือแพงมาก ใครแอบเห็นครูเขียนกระดานดำไหม <laughs> ข้อสุดท้ายข้อนี้เลยนะคะ คือ คนจำคุณไม่ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำเพจแล้วทำให้คนที่เขาเป็นลูกค้าหรือว่าผู้มุ่งหวังนั่นอ่ะเขาจำคุณไม่ได้ คุณอยู่นอกสายตาเขาเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนะดังนั้น อะไรนะคะเร็วจังครับครูข้อสามแล้ว <laughs> ครูสอนเร็วนะคะอ่ะ อ่ะคนจำคุณไม่ได้แล้วทำยังไง ให้คนเขาจำคุณได้ ทำยังไงให้คนเขาจำคุณได้ คุณก็แค่เอาหน้าคุณออกกล้อง คุณนล่าเจอหลายๆเพจนะคะที่ยังใช้หน้าเป็นรูปการ์ตูนอยู่นะคะไม่ใช้หน้าตัวเองนะคะอืมหรือนะคะ cover page ยังเป็นแบบโฆษณาของคนอื่นอยู่นะคะหรือว่าเป็นโฆษณาแบบ copy ภาพของบริษัทมาหรือบางสิ่งบางอย่างบางตอนของบริษัทมามาเป็น cover page ของเพื่อน คนจะจำคุณไม่ได้ ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งนะที่คุณนอร่าบอกว่าการที่เพื่อนๆสร้างคุณค่าใช่ไหมสร้างคอนเทนต์ให้อ่ะ เขาจะจำได้ว่าเพื่อนๆอ่ะมีความเชี่ยวชาญทางนี้มีความรู้ทางนี้สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆทำเพจนะแต่ว่าให้ความรู้อย่างเดียว ให้ความรู้แต่ผ่านตัวหนังสือไม่ได้เอาหน้าออกมา คนเขาจำคุณไม่ได้นะคะ มีข้อสี่ข้อห้าไหมครับครู วัน <laughs> นี้ครูให้สามข้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูจะมาสอนอีกเรื่อยๆนะคะคุณดำอ่ะนั้น การที่เราทำคอนเทนต์ออกไปแล้วใช่ไหมแล้วมันผ่านแต่ตัวหนังสือคนไม่เห็นหน้าคุณนะคะการที่เราสามารถเอาหน้าเราออกมาได้แสดงว่าเราสามารถกล้าการันตีคุณภาพอะไรบางอย่างได้นะคะดังนั้นค่ะเพื่อนๆต้องทำให้คนจำหน้าคุณได้เนาะแล้วล่าสุดนี้เนาะล่าสุดนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าอนาคตอ่ะเพจ Facebook อ่ะจะยังอยู่จะยังอยู่กับเราต่อไปไหมนะคะดังนั้นถ้าเพื่อนไม่เอาหน้าตัวเองออกมาไม่สร้างแบรนด์ชื่อของตัวเองออกมาไม่ทำให้คนจดจำได้ว่าเพื่อนๆอ่ะ มีความสัมพันธ์ กับสินค้าใดอ่ะอย่างครูนอร่าก็จะเป็นประกันใช่ไหมเออครูล่าเวลาใครนึกถึงประกันนึกถึงครูนอร่าแบบเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้ค่ะดังนั้นเพื่อนๆจะต้องรีบทำให้เร็วนะคะรีบทำให้เร็วเริ่มสร้างเริ่มสร้างนะได้แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆสามารถสร้างได้แล้วนะคนเขาก็เริ่มจดจำได้ละ ครูนอร่าก็จะมีลูกค้าของครูนอร่าลูกค้าแต่ละคนไม่มีใครแย่งใครแต่ละคนล้วนแล้วแต่มีลูกค้าของตัวเองนะคะดังนั้นทำเลยครูนอร่าก็แบบไม่กักไม่ห่วงหรอกออกมาทำนะทำแบบที่ครูนอร่าทำได้เลยนะหรือใครมีไอดอลคนไหนนะคะก็ออกมาทำกันค่ะอย่าช้า อ่ะคุณนอร่าถามนะคุณนอร่าถามว่า ทุกวันนี้อ่ะส่วนใหญ่ในเพจนี้ก็จะเป็นตัวแทนประกันใช่ไหมคะทุกวันนี้เพื่อนๆอ่ะทำงานประกันอ่ะเพื่อนๆรู้เพื่อนๆมองเห็นอนาคตใช่ไหมว่าถ้าฉันยังยืนหยัดอยู่ในอาชีพนี้ฉันจะมีรายได้มากขึ้นนะครอบครัวฉันจะอยู่สุขสบายมากขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆเห็นว่าถ้าฉันทำอย่างนี้อนาคตฉันจะสบาย เหมือนกันค่ะถ้าเพื่อนทำนะและทำออนไลน์ นะอย่างครูนอร่าเนี่ยก็จะใช้เวลาไลฟ์ตอนคืนเนาะ เป็นเวลาที่ครูนอร่าไม่สามารถไปหาลูกค้าได้ สามทุ่มครึ่งคงไม่มีบ้านไหนที่จะต้อนรับครูนอร่าตอนนี้อ่ะแต่ครูนอร่า ไปอยู่ในสายตาของลูกค้าของครูนอร่าทั้งหมดในเวลาเดียวกันนะคะดังนั้นถ้าเพื่อนๆทำก็เหมือนกันเพื่อนๆก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนั่นก็คือเพื่อนๆสามารถไปพบลูกค้าตอนกลางคืนแบบนี้ได้และก็ขณะที่ไลฟ์ขณะที่เพื่อนปล่อยคลิปไปก็จะถึงลูกค้าของเพื่อนๆแบบจำนวนมากมายมหาศาล นับไม่ถ้วนและคนที่เขาย้อนกลับมาดูเพื่อนๆก็จะมีอีกจำนวนมากมายเลยเช่นกันทักทายค่ะครูแอมสวัสดีค่ะอ่าครูแอมมาด้วยครูแอมมาจบแล้วเนี่ยจะจบละ <laughs> อ่ะดังนั้นค่ะเพื่อนๆต้องออกมาต้องเอาหน้าเราออกมานะทั้งภาพปกนะคะทั้งภาพโปรไฟล์ต้องเป็นหน้าของเพื่อนๆนะคะเพราะว่าถ้าหากอนาคต Facebook ไม่อยู่นะคะอย่างครูน่าสอนไปแล้วเพื่อนๆต้องจองทุกสื่อช่องทางนะคะ Facebook ไอ จี TikTok ไลน์ แอด มีกันหรือยังนะคะถ้าไม่มีรีบไปเติมนะคะอ่ะมาส่งท้าย <laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้าเราไม่เอาหน้าตัวเองออกมาให้คนเห็นคุณดำบอกว่า เพราะเราต้องให้ทุกคนเห็นครับจะได้รู้จักกับคนมากขึ้นครับผมใช่ไหมอืมถ้าเราเอาหน้าเราออกมาคนเขาจะได้รู้จักเราเขาจะได้รู้ว่า ฉันชื่ออะไรนะเพื่อนๆชื่ออะไรนะคะแล้วนะคะครูนอร่าแถมให้อีกนิดนะเพื่อนๆลองสังเกตนะคะ ครูนอร่าเนี่ยพูดคำว่าครูนอร่าอยู่เสมอ มันเป็นการโฆษณาให้รู้ว่าเนี่ยฉันน่ะชื่อครูนอร่านะคะฉันชื่อครูนอร่าเวลาเปิดไลฟ์มาครูนอร่าไม่ได้บอกว่า สวัสดีค่ะชื่อครูนอร่านะคะครูนอร่าไม่ต้องแนะนำตัวนะคะแต่ครูนอร่านะให้ข้อมูลนะคะแก่เพื่อนๆนะคะในหน้าเพจนะให้ข้อมูลกับลูกค้าว่าเนี่ยฉันชื่อครูนอร่านะคะนะเป็นการ ย้ำให้รู้ว่าหน้าแบบเนี้ยชื่อครูนอร่านะ นึกออกไหมแล้วเพื่อนๆก็ใช้เทคนิคนี้ไปเลยนี่อันนี้ครูแถมให้นะ อันนี้ครูแถมให้นะโอ้โหเป็นเทคนิคแบบว่า แพงนะ <laughs> เทคนิคนี้แพงนะจะบอกให้นะไม่มีใครเขามาบอกบอกกันในไลฟ์ แบบฟรีๆหน้าเพจแบบนี้เลยนะจะบอกให้อ่ะดังนั้นอ่ะข้อสามนะคะนั่นคือเพื่อนๆต้องทำให้คนจำหน้าของเพื่อนๆได้เพราะวันหนึ่งนะถ้าช่องทางนี้ไม่มีอีกช่องทางหนึ่งก็ยังมีและคนเขาจำชื่อของเพื่อนๆได้แล้วนะเพื่อนๆก็จะรอดทุกสถานการณ์ค่ะทำวันนี้เพื่ออนาคตนะคะเพื่ออนาคตเลยนะคะยังไงก็เกิดผลอยู่แล้วนะคะครูนอร่าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยท้อหรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกมันเป็นสิ่งใหม่มันอาจจะเป็นสิ่งยากนะคะทำเลยนะคะทำได้เลยนะคะถ้าแบบว่าอยากให้ครูนอร่าแนะนำตรงไหนนะก็ทักมาได้นะอ่ะวันนี้ครูนอร่าสรุปนะคะขอบคุณนะคะครูแอมสำหรับหัวใจครูนอร่าอะไรนะคะ TikTok เกิดมากใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อ้าวใครยังไม่ได้ทำ TikTok นะตอนนี้ TikTok คือทำง่ายมากใช่ไหมคะครูแอมอ่าอ่า TikTok อ่ะมันเป็นเครื่องมือในการทำสื่อให้เราแบบง่ายมากๆใช่ไหมคะขยันมากต้องแบบนี้เลยขอบคุณค่ะครูแอมน่ารัก <laughs> อ่ะโอเคอ่ะคุณอาสรุปนะคะสามสิ่งที่ห้ามทำบนออนไลน์นะถ้าเพื่อนๆไม่อยากทิ้งเงิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปนะสิ่งแรกนะคะนั่นก็คือเพื่อนๆห้ามขายอย่างเดียวนะคะสิ่งที่สองนะคะอย่าหวังพึ่ง ad อย่างเดียวเพราะปัจจุบันไม่แน่ไม่นอนแล้วนะจ๊ะ ad อาจจะไม่แม่นยำอีกเหมือนเคยนะคะไปทำคอนเทนต์นะผลิตเนื้อหาดีๆเอาไว้ก่อนนะคะอืมและสิ่งที่สามนั่นก็คือต้องทำให้คนเขาจำหน้าเพื่อนๆได้นะคะสำคัญมากมันคือ personal branding เลยนะคะอืมสำคัญมากต้องทำนะคะอ่ะ <laughs> จบแล้วค่ะไลฟ์นี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะและถ้าหากว่าเห็นว่าไลฟ์นี้ของครูนอร่านี่มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปที่หน้าเพจ Facebook ของตัวเองด้วยนะคะหน้าหน้า Facebook ก็ได้เออกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ตัวเองก็ได้จะได้มาดูย้อนหลังได้อ๋อวันนี้ครูครูนอร่าไลฟ์อะไรไปนะเดี๋ยวเข้ามาดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะสำหรับทุกๆหัวใจนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ Good night นะคะก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วใช้ได้แล้วโอเคค่ะ Good night ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะฝันดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะกับหัวข้อของการทำประกันนะคะหัวข้อจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวติดตามกันนะจ๊ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะสามทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะคะใครอยากรู้เกี่ยวกับประกันนะคะหรือว่าครูนอร่ามีอะไรเจ๋งๆเกี่ยวกับประกันจะมาเล่าให้ฟังนะก็เดี๋ยวติดตามกันและใครอยากฝากร้านนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะอืม bye bye ค่ะ bye bye ค่ะคุณดามขอบคุณนะคะทุกคน bye bye ค่ะสวัสดีนะคะพี่อ้อย bye bye ค่ะคุณแอม bye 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 นะคะทาง TikTok นะคะ